สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาคุณแม่เรียนประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2565คุณแม่เรียนก็กลับมาบ้านคุณแม่เรียนมักจะฝันแม่นเนาะค่ะเนาะทองมีสามดาวก็บ่รอช้าค่ะท่านผู้ชมมาติดตามให้ท่านผู้ชม คุณแม่เรียนฝันดีค่ะฝันเห็นผีตาแหก ผีตาแหกมานั่งไหว้นั่งกราบ อยู่ที่ต้นบกต้นบกสูงยาวคุณแม่เรียนว่า คุณแม่เรียนก็ย่างเข้าไปเบิ่งงวกหลังจะกลับ ผีตาแหกมันฮ้องบอกเลข สองเทื่อ สองโตจะเป็นเลขดีเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับคุณแม่เรียนพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณแม่เรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่เรียนครับสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะแม่เรียน
โอ้ย
หวัดดีจ้า
มาฮอดถึงบันไดล่ะแม่เรียน
มามื้อวานนี่มาฮอดยามมื้อเช้า รถตู้เพิ่นไปหับเอาฮอดหม้อง
มา ครับ
ก็มาฮอดตั้งแต่ตี 5นี่แหละตี 5:30นี่แหละ
ครับโอ้แม่เรียนเพิ่นก็มาจากกรุงเทพเด้อครับ FC เนาะ บ่าวแอมเราตรงก็มาติดตามแบบด่วนครับไปฝาก FC ครับ เนาะ แม่เรียนอันมาฮอดบ้านได้นอนได้ฝันได้หยังอยู่บ่แม่เรียนครับ
มามื้อวานนี่ก็ นอนยามกลางเว็นยามมื้อแลงก็มานอนก็ฝัน เห็นว่าเพิ่นนั่ง เฮ็ดหยังดอกอยู่ทุ่งนา เพิ่นนั่งอยู่ทุ่งนาบัดนี้เพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวครับแม่เรียน ไผนั่งอยู่ตรงหน้าครับ
ผู้ชายเป็นผู้ชายนั่งทุ่งนาก็เลยย่างไปหาเพิ่นเพิ่นกำลังจุดธูป
ครับ
อยู่ในต้นไม้ต้นบกใหญ่นั่นล่ะ
โอ้ครับครับครับ
ต้นบกใหญ่เพิ่นจุดธูปก็เลยย่างแวเข้าไปหาเพิ่น
ครับ
ว่านอนฝันก็คือบ่ฝันคือเห็นอันนี้นะคือ เสือบไปแน่บ่เสือบแน่บ่คือเป็นจริงนะ
ครับ
บัดนี้ย่างเข้าไปเห็นเพิ่นอันนั้น จุดธูปอยู่เห็นจุดเพิ่นจุดธูปนั่งเพิ่นนบเพิ่นกระจมเพิ่นเว้าของเพิ่นก็เลยย่างไปพ้อเพิ่น
ครับ
คนสีอันพันๆขาวๆแน่ดอก
ครับ
เพิ่นนั่งอยู่นั่งเฮ็ดหยังล่ะนี่เจ้าแม่นไผก็เลยว่าบ่เห็นหน้าจักเทื่อได้บ่เคยเห็น
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นอัน ผีตาแหกเพิ่นว่า
ผีตาแหก
ผีตาแหกเพิ่นว่า
สาธุ
โอ้ผีหน้าผีตาแหกตัวนี่ว่าเพิ่นมานั่งเพิ่นมาไหว้ของเพิ่นนั่นน่ะ
โอ
อยู่ต้น้โฮมบกใหญ่ ต้นโฮมบกสูงเกี่ยวเดียวแล้วมันหักปูนไปมันอยู่สูงๆผลมันเป็นเหล้าขึ้นไปเพิ่นก็นั่ง
ครับ นั่งอยู่เงาบกนั่นล่ะ
อยู่เหงาบกเพิ่นนั่งไหว้อยู่เพิ่นก็มีดอกไม้มีธูปของเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
แต่เพิ่นบ่ได้ถือเทียนเพิ่นถือแต่ธูปกับดอกไม้เพิ่นนั่งไหว้ก็เลยไปถามเพิ่นเจ้ามานั่งเฮ็ดหยังล่ะอยู่นี่วะ
ครับ
ข้อยมาไหว้ อันนั้นข่อยเพิ่นว่า แน่เจ้าเป็นหยังล่ะว่ากับเพิ่นว่า โอ้ยข่อยมาไหว้ข่อยเป็นผีตาแหกเพิ่นว่า
อืมครับครับครับ
มาไหว้ผีตาแหกเพิ่น
โอ้ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นผีตาแหกเพิ่นว่าจั่งซั้น
เพิ่นว่าเป็นผีตาแหก
แม่น
แล้วก็มาไหว้อยู่หม้องหั้นอีก
แม่นเพิ่นก็มาไหว้ผีตาแหกเพิ่นว่า
โอ้ครับคือ
เพิ่นเว้าสองเทื่อ
แล้วผีหน้าผีหยังมาหาบ่ฝันบ่
บ่เห็นบ่ฝันฝันเห็นแต่ผีตาแหก
ครับ
บัดนี้บัดสิอวยหลังย่างลงมาย่างลบมาเพิ่นว่า56เพิ่นว่า56เพิ่นว่า
โอ้ครับ
56เพิ่นว่า
เว้าออกเป็นเสียงเลย
เว้าออกเป็นเสียงเลยก็จน ก็ได้ยินนั่นแหล้วได้ยินชัดดีแต่ว่าบ่ได้อวยหลังลบไปเพิ่นย่างมาเลย
ครับ ครับ
ก็ได้ยินตื่นขึ้นก็ สะเดิดตื่นขึ้นห้วยกูฝันเลขตัวนี้ก็เลยมาเขียนใส่อันนี้ไว้
โอ้ครับ
เขียนใส่สมุดไว้ย่านหลงนะยามมื้อเช้า
ครับเป็นตัวเลข56เนาะ
56
ครับผมยาว
เพิ่นบอกสองเทื่อเลย 56 56ผมสั้น
บ่ ผมสั้น
เป็นผู้ชายผมสั้นคนสีบ่สูงดอกพันๆ
ครับ
กับสีขาวๆแน่
ครับ
คนดำแดงนั่นล่ะให้ขาวกับบ่ขาวแห้ง
ครับโอ้ครับผม
เพิ่นนั่งเอาแพร่ผาดบ่าเพิ่นก็นั่งไหว้อยู่นั่งไหว้อยู่ใน
อืม ครับ
อันนี้
ใส่ชุดขาวหรือชุดหยังครับ
เงา บกๆนี่ล่ะ ใส่ชุดธรรมดาเพิ่นใส่กางเกงขาสั้นกับเสื้อขาสั้นธรรมดาเสื้อลายสก๊อตเพิ่น
กางเกงธรรมดา ครับ ครับ
เสื้อลายๆนี่เป็นแขนสั้นเพียงนี้
ครับ
เพิ่นนั่งอยู่
ครับ อันบาดนี้ บ้านเลขที่ของ บ้านเลขที่เดี๋ยวบ้านเลขที่โตที่ มีคนฝันเห็น บ้านเลขที่ของเอื้อยแม่เลียนที่ล่วงลับไปแล้วนะครับแม่เลียน บ้านเลขที่
293บ่
บ้านเลขที่293บ่ครับ
แม่น
อ๋ออันนี้บ้านเลขที่มีคุณตาท่านหนึ่งเพิ่นฝันเห็นเอื้อยแม่เลียนที่ล่วงลับไปแล้วอะนะ
นั่นล่ะ293 ของบ้านเลขที่แม่เรื่องที่ถูกที่ตายไปแล้วนั่น
ครับ โอ้ครับครับครับ293เนาะ FC เพิ่นก็ถามบ่าวแอมมาครับ
แม่น293
อืมครับ
293มันก็เข้ากับเลขแม่ผัน
อ้าวแม่ฝันอันยุ่งเทพบ่ครับ
เออผันอยู่กรุงเทพมันเข้าโอ้คนที่ลูกตัวเนาะ
เดี๋ยวๆๆเอามาเบิ่งตัวเลข เอามาเบิ่งแม่เรียนฝันอยู่กรุงเทพฝันไว้ไหนก่อนคือแน่ครับ มันก็ลืมตัวล่ะ
ฝันว่าเห็นเงินอยู่ในเห็นเลขอยู่ในเงินนั่น93นั่น293นั่น
ครับ
ว่าเอาสองใส่ว่าซั่น
ครับ
เป็น293ว่าแต่งวดอันแต่ฝันสุดก่อนนั่นฝันแต่อยู่กรุงเทพนั่น
ครับโอ้ก็มาตรงกับบ้านเลขที่อันของ
ตรงกับบ้านเลขที่แม่เรื่อง
เอื้อยที่ตายไปแล้ว
ที่เอื้อยที่ตายที่พ่อใหญ่เสาเพิ่นฝันนั่นล่ะ
ครับครับพอเสาเราฝันเห็นเนาะใช่ไหม
บ้านเลขที่293
ครับ อืมครับผมครับผมกับ93บ่แม่นบ่แม่เรียนที่ผีเพิ่นอยู่กรุงเทพมาบอก
93 93
ครับ293แล้วก็ตัดเลน93เนาะ
แม่น
ครับแล้วก็59บ่แม่นบ่เห็นเลขในข้องู
เห็นเลขในข้องูนั่น59
ข้องูใหญ่เนาะ59เนาะ
ข้องูใหญ่59
ครับ บาดนี้ยังก็
งูสองโต
ครับโอ้สองตัว
คันแม่นเอากะ295 259ก็ได้จังซั่นน่ะ
ครับตัวนี้ฝันอยู่กรุงเทพ
ฝันอยู่กรุงเทพมันก็
บาดนี้ฝันอยู่บ้าน
ผันอยู่บ้านนี่ผันว่าเพิ่นมาบอกนี่มันเป็น56เพิ่นว่า
56
ย่างกายมาก็บ่ได้ถามเพิ่นดอกเพิ่นว่าเพิ่นเป็นผีตาแหกเพิ่นว่า
โอ้ครับ ครับ อืมเป็นผีตาแหกเด้อ FC บาดนี้ผีหน้าบ่ทันมาครับ ต้องท่าผีหน้าซะก่อน
ผีนาบ่เห็นบ่ฝัน
<laughs> เพราะว่า FC กันถามแม่เลียนมาบ้านนี่ก็
บ่ฝันเห็นเพิ่น
FC ก็มั่นใจว่าเลขแม่เลียนสิมานะครับ เพราะว่าแม่เลียนก็เป็นผู้ที่ฝันแม่นอีกท่านหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ขอให้ออกแน่ต่อเนาะ
ครับ ก็ถือมาทุกงวดล่ะครับคันถ้าอยู่บ้านยามใดยามนั้น เข้าตลอดครับ แต่งวดนี่ก็คือ56เนาะแม่เลียนเนาะ
56
ครับ ชุด
ฝันเห็นเพิ่นว่าเพิ่นเป็นผีตาแหกเพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นบ่ได้ถามเลขถามหยังเพิ่นดอกก็เลยถามเพิ่นเท่านั้นเพิ่นก็เลยย่างกลับหลังคืนนะย่างลบมาถามเพิ่นกายเพิ่นมาก็เลยถามเพิ่นซื่อๆบัดนี้พอตั้งแต่ย่างกายออกมาเพิ่นว่า56เพิ่นว่า
ครับครับ ครับ โอ้ครับครับ
56 56เพิ่นว่า
ครับผม อืม56 56เด้อ FC เนาะ ครับ มีหยังเพิ่มเติมอีกอยู่บ่ครับคุณแม่
บ่ก็มีแค่นั้นล่ะ
โอ
ฝัน้แค่นั้น
ครับครับฝันส่ำนี่เนาะ ฝันส่ำนี่ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวก็ขอบคุณคุณแม่เรียนหลายๆเนาะค่ะ ที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวไปฝาก FC ประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2565ขอบคุณค่ะ คุณแม่เรียนขอบคุณค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลข ใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมตัวเลขกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่เรียนค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะ ผีหน้าบ่ทันมาค่ะท่านผู้ชม มาผีตาแหก ผีตาแหกมาเข้าฝัน ผีตาแหกนางนบนางหวายอยู่คุณแม่เรียนก็ย่างเข้าไปหา ย่างเข้าไปหา หันหลังกลับฮ้องบอกเลขสอง เทื่อค่ะท่านผู้ชม56 56ว่าซั่นค่ะท่านผู้ชม ก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะค่ะ ที่คุณแม่เรียนฝันอยู่กรุงเทพนั่นก็293ผีหน้าเขียน ตัวเลขใส่ในใบ20 9393แล้วก็59เห็นอยู่ในข้องู59เห็นอยู่ในข้องู กลับมาบ้าน ผีตาแหกฮ้องบอก56 56ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่1พฤศจิกายน พศ 2565 สำหรับคลิปนี้ทองมี3ดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ให้โชคๆมั่นๆเฮงๆรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ